ก็จะมาแนะนำการแกงเห็ดแช่แข็งนะครับ นะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราก็ก่อนที่จะเอาเห็ดลงไป แกงเนี่ย เราก็ตั้งน้ำให้เดือดก่อน ในขณะที่เห็ดของเรายังเป็นก้อนน้ำแข็งอยู่นะครับ จากนั้นเมื่อน้ำเดือดเสร็จเนี่ย เราก็เอาเห็ดของเราลงไปเลย นะครับ เอาเห็ดของเราลงไป จากนั้นก็เอาพริกจะเป็น พริกสดหรือว่าพริกแห้งก็ได้ ส่วนตัวให้แนะนำพริกแห้งนะครับ เพราะว่ามันจะเข้ากับ เห็ดที่เราแช่แข็งเนี่ยมากกว่ารสชาติมันจะดีกว่านะครับ จากนั้น นะครับ เมื่อเรา ต้มเห็ดไปได้สักพักนะครับ เราก็เอาเครื่องปรุงใส่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ปลาร้านะครับ ปลาร้านี่เทลงไปเลย แล้วแต่ความชอบนะครับ แต่อย่าให้เค็มนะครับ ปลาร้าส่วนความเปรี้ยวเนี่ยครับ ผมใช้มะขาม นะครับ มะขามเปรี้ยวสุกนะครับ ใครจะใช้ ถ้าจะให้ดีก็จะน่าจะเป็นยอดมะขามกับ ผักติ้วนะครับ จะดีมาก ส่วน เมื่อเรา เอาปลาร้าลงไปใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับ นะครับ เห็ดของเราก็จะแข็งอยู่ไม่เป็นไรนะครับ เราปิดฝาไว้เลยนะครับ ปิดฝาไว้จนเห็ดมันละลายได้อย่างนี้แล้วนะครับ เครื่องปรุงเราก็ใส่ครบแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมะขามน้ำปลาร้า นะครับผงชูรสนะครับ ใส่ลงเข้าไปนะครับ จากนั้นเมื่อเราได้อย่างนี้แล้ว นะครับ ปิดฝาให้สนิทนะครับ ก่อนจะเสร็จพิธีนะครับ เราก็โรย ผักลงไป ใบแมงลักนะครับ ใบแมงลักเนี่ย เอาลงไปใส่แป๊บเดียวเนี่ย ก็พอนะครับ ไม่ต้องให้นาน เดี๋ยวความหอมมันจะหมดนะครับ ใส่ลงไปแป๊บเดียวก็พอแล้ว แต่ของผมเนี่ยไม่มีผักใส่นะครับ ไม่มีผักพื้นบ้านใส่ก็ใส่ผักหอมลงไปเลย ไม่เป็นไร นะครับ เนี่ย นี่เห็ดละโงกแช่แข็งนะครับ ชิมดู อ่า โอเค รสชาติสุดยอดเลยแล้วครับ นะครับ เทคนิคนะครับก็คือ ใส่น้ำต้มน้ำให้เดือดก่อนแล้วค่อยเอาเห็ดลงไป นะครับ เห็ดลงไปปุ๊บก็เครื่องปรุงตามลงไปด้วยเลยนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้พริกเนี่ยเอาลงไปพร้อมกับเห็ดเลยนะครับ ถ้าใส่ใครใส่พริกทีหลังเนี่ยรับรองไม่นัวนะครับ ปลาร้าเหมือนกันผงชูรสเหมือนกันนะครับสลับเห็ดแช่แข็ง นะครับ ทีนี้ก็รอแค่เวลา อ่ะปิดฝาไว้แป๊บหนึ่งนะครับ ทิ้งไว้สัก นาทีสองนาทีก็ ใช้ได้แล้วนะครับ ได้ที่แล้วนะครับ ตักใส่ถ้วย นะครับ นี่เห็ดละโงกดอกใหญ่ๆนะครับ อืม นี่นะครับ สุดยอด ครับอีกเทคนิคหนึ่งนะครับคือไม่ต้องใส่น้ำให้เยอะนะครับ น้ำอ่ะกะพอดีนะครับไม่ใช่ต้มนะครับจะได้น้ำเยอะ ต้องเอาไม่เยอะนะครับน้ำน้อยๆให้พอดีนะครับ ครับไม่ไม่ต้องมากเหมือนต้มนะครับ นะครับ จากนั้นก็จัดการนะครับ สด นี่นะครับ เห็ดละโงก เป็นดอกๆเลยนะครับ สุดยอดนะครับ